ผ่านไปแล้วค่ะ 29 วันกับพรก.ฉุกเฉินที่นายกลุงตู่ใช้ไม้เด็ดเพื่อสยบตัวเลขของยอดผู้ติดเชื้อไวรัสขย่มโลกโควิด -19 จากนั้น 26 มีนาคมจนถึงวันนี้พบสัญญาณที่ดีให้กับภาคธุรกิจที่ยอดผู้ติดเชื้อมีจำนวนลดลงทำให้เกิดความคาดหวังว่าจะนำไปสู่การผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์ 1 พฤษภาคมนี้หรือไม่เพื่อให้ประชาชนกลับมาทำมาหากินและธุรกิจเดินหน้าหลังจากที่รัฐบาลต้องใช้ไม้แข็งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเหมือนหลายประเทศในโลกประสบเริ่มจากการประกาศพรก.ฉุกเฉินตั้งแต่ 26 มีนาคมถึง 30 เมษายนสั่งปิดสถานที่หลายแห่งที่เป็นแหล่งชุมนุมของประชาชนก่อนจะยกระดับประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศตั้งแต่ 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกามีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2563 เซ็นทรัลถือเป็นกลุ่มธุรกิจอันดับต้นๆที่ส่งซิกไปยังลูกค้าและพันธมิตรให้เตรียมความพร้อมของพนักงานถ้า 1 พฤษภาคมนี้นายกลุงตู่โอเคเซ็นทรัลก็พร้อมรับขาช็อปในทันทีเช่นเดียวกับธุรกิจสายการบินที่ล่าสุดจะกลับมาเปิดบริการในเส้นทางในประเทศอีกครั้งนับจากวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ก็นับเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่าช่วงเมษายน 2563 ที่จำเป็นต้องหยุดให้บริการชั่วคราวในทุกเส้นทางการบินสำหรับการเปิดให้บริการนั้นทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยย้ำชัดค่ะว่าทุกสายการบินยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดโดยให้ขายบัตรโดยสารในลักษณะนั่งเว้นที่นั่งเมื่อถึงช่วงเดินทางก็ต้องรักษาระยะห่างระหว่างผู้โดยสารหรือ Social Distancing ในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเช็คอินการขึ้นการลงเครื่องบินและจะไม่มีบริการอาหารและเครื่องดื่มระหว่างเที่ยวบินทางนี้เส้นทางที่มีระยะเวลาการบินเกินกว่า 90 นาทีสายการบินก็จะต้องการที่นั่งแถวหลังไว้เป็นพิเศษสำหรับแยกผู้โดยสารที่มีอาการน่าสงสัยระหว่างเที่ยวบินและนี่คือบางส่วนของธุรกิจที่พร้อมจะรีสตาร์ทสำนักข่าว INN ได้ถามประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนายกลินสารสินซึ่งได้รับมอบหมายจากสภาพัฒน์ค่ะให้เป็นหัวหน้าคณะทำงานในการพิจารณาแนวทางให้ธุรกิจกลับมาเปิดบริการได้อีกครั้งค่ะว่าเขามั่นใจแค่ไหนว่ารัฐบาลจะผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์คำตอบที่ได้ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ
มั่นใจนะว่าการตัดสินใจของท่านนายกคง ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าทำอย่างไรให้ประเทศไทยปลอดภัยสุดตอนนี้นะครับ ผมว่าถ้าจะเปิดค่อยๆทยอยเปิดจะดีกว่าอย่าเปิดทั้งหมดนะครับ ค่อยๆทยอยเปิดแล้วบางกิจกรรมก็ทยอยไปนะครับอย่าเปิดทั้งหมดครับก็ขอมีการทดลองก่อนได้ไหมนะครับแล้วก็ทยอยเปิดอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับทยอยเปิดคือ จังหวัดสีเขียวเนี่ยเปิดก่อนได้นะครับที่สีเขียวหมายความว่าไม่เคยมีประวัติมีการติดเชื้อมาก่อนหรือว่าช่วง14วันที่ไม่มี มีคนติดนะก็ทยอยเปิดได้คนนี้เปิดมาก่อนนะแต่ในการกิจกรรมที่พูดถึงเนี่ยนะครับกิจกรรมพวกสีเขียวเนี่ยก็คือ กิจกรรมที่ ที่ไม่เกี่ยวคนแยะนะครับอยู่สามารถควบคุมได้ตัวอย่างจะเป็นร้านอาหารต่างๆพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็มี air flow ที่ดีนะมีการถ่ายเทอากาศที่ดีนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าพวกอีกสีหนึ่งนะครับที่เราจำกัดความคือว่าพวกหาบเร่แผงลอยผมคิดว่าน่าจะเปิดได้นะครับ ผมคิดว่าทางประชาชนก็ควรจะเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะครับเราจะมีแอปพลิเคชันที่ออกมานะครับให้ดูสถานที่นะครับสถานประกอบการต่างๆพวกนี้นะครับว่าถ้าไปแล้วนี่ โหลดแอปในไลน์นี่นะครับว่าอันนี้เราสามารถ เข้าไปได้ไหมปลอดภัยหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำตามกติกาไหมถ้าเผื่อไม่ทำตามกติกาเนี่ยสังคมหรือว่าประชาชนก็ต้องฟ้องมาได้นะครับฟ้องว่าอันนี้มันไม่ถูกนะไม่ทำตามที่พูดถึงเนี่ยก็ทางภาครัฐจะเข้าไปดูว่าแนะนำตักเตือนด้วยนะครับ
ขณะที่ฝ่ายวิจัยบล.เอเชียพลัสก็ระบุนะคะว่ารัฐบาลน่าจะมีความจำเป็นที่ต้องขยายระยะเวลาการบังคับใช้พรก.ฉุกเฉินต่อไปอีกอย่างน้อย1เดือนเนื่องจากยังมีความจำเป็นต้องอาศัยอำนาจบางประการตามพรก.ดังกล่าวเช่นการกำหนดเวลาเคอร์ฟิวหรือการปิดพรมแดนเพื่อควบคุมโควิด -19 ส่วนการทยอยเปิดดำเนินการของภาคธุรกิจคาดจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยทยอยเปิดในบางพื้นที่ตามระดับความเสี่ยงตั้งแต่1พฤษภาคมจนถึง1มิถุนายนจากนี้ต่อไปค่ะก็คงต้องจับตาดูวันที่ 28 เมษายนนี้ว่าลุงตู่จะว่าอย่างไรเพราะทั้งหมดนี้คืออนาคตของประเทศไทยที่มีปากท้องและโควิดเป็นเดิมพัน